ครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมอยู่ตี้กว๊านพะเยาเลยครับผม ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ตี้หน้าอก วันนี้วันตี้ 1 นะครับ 1 กันยา 2567 ครับผม 1 กันยายน 2567 ครับ ผ่อระดับน้ำอยู่ตี้อกพญานาคแล้วนะครับผม ผ่อแล้วครับผม โอ้ย อากาศเจ๊าๆ ครับ อากาศเย็นสบายดีครับ
อากาศต๋อนเจ๊าเย็นสบายสุดยอดครับผม ผ่อลอ น้ำอย่างเย็นอย่างเหมาะอย่างคือครับผม แต่ถ้าละเด็กละอ่อนมาเล่นนะครับผม ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองครับ อันนี้ผมมาต๋อนเจ๊าครับ ยังบ่มีใผเตื้อเลยครับผม แต่ถ้ามาเมื่อแลงเนี่ย คนยังนักยังหลายครับ เหมือนเป๋นสวนสนุกเลยก็ว่าได้ครับ
<laughs> เย็นสบายครับผม
ตั้งแต่ผมมาอยู่พะเยาเนี่ย อันนี้ถือว่าเป๋นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับ อันตี้ลงมาเล่นน้ำเป๋นแต๊เป๋นว่าครับ น้ำกว๊านพะเยาครับผม เป๋นครั้งแรกครับ ตี้มาว่ายน้ำหน้าลานพญานาคนี่ครับ ผ่อลอ โอ้ บรรยากาศต๋อนเจ๊าสุดยอดครับ เดี๋ยวต๋อนแลงผมว่าจะไปแอ่วครับ ต๋อนแลงนี่อากาศซ้ำดีครับผม คนยังนักยังหลายเลยครับ แต่ใผจะเล่นน้ำก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเป๋นเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ตวยนะครับผม อันนี้ผมมาเล่นต๋อนเจ๊าครับ บ่มีใผครับ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยนะครับ ผ่อลอ สวัสดีครับ